น้ำปลาร้าลงไป ลงไปเลยปลาดุกครับ ปลาดุกสดๆ คน ปลาดุกกับเครื่องแกง ให้เข้ากัน ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอม นี่ครับ ผัดเนื้อปลาดุกกับเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ เราคั่วปลาดุกดูเนื้อปลาดุกครับเนื้อปลาดุกเยอะ สุกอยู่ประมาณสัก 40-30% นะครับ ยังไม่สุกมากนะครับ แล้วจะเอาหน่อไม้ ดองเราลงมาคั่วใส่กันนะครับ ดูครับสูตรนี้เคยทำกันไหม นี่ครับหน่อไม้ดองที่เราเตรียมไว้นะครับล้างความสะอาดให้เรียบร้อย นี่ครับ ผัดคั่วให้เข้ากับเนื้อปลาดุกกับพริกแกงเราไว้นะครับ ผัดให้หอมเลย คั่วไปให้หอมนะครับ คั่วไปให้เข้าเครื่องกับเนื้อปลาดุกปลาดุกที่เราคั่วไปนี่มันยังไม่สุกมากมันจะไม่เป็นไรนะครับมันจะไม่ยุ่ย คั่วไปจนกลิ่นหน่อไม้ส้มเนี่ยกลิ่นเปรี้ยวๆมันเริ่มหายจางไปนะครับถึงจะใช้ได้ สูตรศรีสะเกษนะแบบเนี้ย มันยังมีกลิ่นหน่อไม้อยู่คั่วให้กลิ่นมันหายครับให้มันหอมให้มันยุบลง จนใช้ได้จากนั้นเราก็ใส่น้ำ ล้างครกลงไปให้ท่วม ปรุงรสชาติแล้วก็แกงได้เลยครับแกงให้เนื้อปลาดุก สุกได้ที่ โอเคครับได้ที่แล้วเราเติมน้ำล้างครกลงไป ไว้ท่วมเลยนี่ครับท่วมเนื้อพอดี ถ้ามีเงาเมื่อมีแสงสว่างครับก็ทำ โดนแดด นี่ทำนี้ก็แกงให้สุกเลยทีเนี้ย นี่ครับเรา แกง ให้มันเดือด ให้เนื้อปลามันสุกเลยนะครับ ปรุงรสชาติครับชูรสลงไปตามชอบ ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปอีกครับ1ช้อน เพราะว่าเราเติมน้ำไปครับยังไงก็จางแน่นอน ปลาลงไปนิดนึง คนให้เข้ากันครับ เราทำการชิมรส ชิมดูรสชาติครับ ได้ที่ยัง ขาดเหลืออะไรเติมไหมไม่ต้องแล้วครับพอดีแล้วครับโอเคเลยครับจากนั้นเราก็จะแกงไปอีกประมาณสัก5 นาทีครับก็เนื้อปลาสุก แล้วครับ แกงไปอีก ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ ใบแมงลักกับต้นหอมครับ ปิดไฟยกลงรับประทานได้เลยครับ นี่คือแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มบ้านเรานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบแมงลักโรยหน้า ตามด้วยต้นหอมครับ เป็นอันเสร็จครับ พร้อมรับประทาน คนให้เข้ากันสักนิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลาดุกแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองเรียบร้อยแล้วครับพร้อมรับประทานครับนี่ครับสีสันครับ ทำทานได้นะครับผม เป็นเพียงวิธีการขั้นตอนในการนำเสนออาหารแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินกันนะครับ พร้อมเสิร์ฟตักลงมา เรียบร้อยครับ ให้พี่น้องกินกันครับ เดี๋ยว ขออนุญาตชิมสักน้อยก่อน ชิมดูรสชาติหน่อยดิ อร่อยมากหน่อไม้ส้มอร่อยจริงๆ